สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษบากรบุญทองเลขที่ สิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิชิราภรณ์เดชะ เลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ
นักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการพิษณุโลกนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการเข้าหัว RJ 45 ค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ กรรไกรค่ะ สอง คัตเตอร์ สาม สาย ยู ที พี หรือสายแลน สี่ หัว RJ 45 ห้า ยางหุ้มหัว RJ 45 ค่ะ หก แคมหรือคีมเข้าหัว ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อหัว RJ 45 กันเลยนะคะ
วิธีแรกนะคะนำสาย ยู ที พี มาปอกชนวนหุ้มที่ปลายสายทั้งสองด้านยาวประมาณ สามเซนติเมตรค่ะ วิธีที่สองนะคะ คลายเกลียวที่สายออกแล้วเรียงสายตามสีที่กำหนด แบ่งการเชื่อมต่อสายสัญญาณได้สองวิธีนะคะ ก็คือแบบ A และแบบ B นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบ A กันดีกว่านะคะ แบบ A นะคะ สายสัญญาณชนิดที่เชื่อมต่อจากคอมพิวเตอร์เข้าฮับหรือสวิตช์นะคะ การเชื่อมต่อแบบนี้จะมีการเรียงสีเพื่อเข้าหัว RJ 45 เหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ ก็คือ ขาวส้มๆ ขาวเขียวน้ำเงิน ขาวน้ำเงินเขียว ขาวน้ำตาลน้ำตาลค่ะ แบบ B นะคะ สายสัญญาณชนิดไขว้สายเรียกว่าสาย crossover นะคะ ในกรณีนี้นะคะ ใช้เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์สองตัวเข้าด้วยกันนะคะ หัวสายด้านที่หนึ่งก็คือเรียงแบบขาวส้มๆ ขาวเขียวน้ำเงิน ขาวน้ำเงินเขียว ขาวน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ส่วนสายด้านที่สองเรียงแบบขาวเขียวเขียว ขาวส้มน้ำเงิน ขาวน้ำเงินส้ม ขาวน้ำตาลน้ำตาลค่ะ วิธีที่สามนะคะ เมื่อเรียงสายตามสีในขั้นตอนที่สองแล้วตัดสายให้เหลือประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ วิธีที่สี่ค่ะ เสียบสาย ยู ที พี ที่ตัดและเรียงสีไว้แล้ว เข้าไปในหัวต่อ RJ 45 โดยให้หมายเลขสายที่เรากำหนดไว้ตามขั้นตอนที่สอง ตรงกับหมายเลขหัว RJ 45 นะคะ วิธีสุดท้ายนะคะ เสียบขั้ว RJ 45 เข้าไปในร่องคีมนะคะ ดันคีมสาย ยู ที พี ให้สนิทอีกครั้ง แล้วใช้มือบีบด้ามคีมให้แน่น โลหะทองเหลืองของขั้ว RJ 45 นะคะ จะเข้าไปสัมผัสกับสายทองแดง ข้อควรระวังก็คือการดึงหัว RJ 45 ออกจากคีมนะคะ ให้ใช้มือบีบหางพลาสติกสำหรับล็อกก่อน